เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยอะไรอ่ะ
ฮิปโน โอ้ สายฮิปโนถ้าคนมีเฟติสฮิปโนนี่หำแข็ง
รถกูติดปืนพ่นไฟอะไรเฮีย เอ้ยสักคนอะไอ้ที่ใครวะ เอ้ยพี่เอกขึ้นพี่พี่ขึ้นรถไป
กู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 
อ่าขึ้นรถอะมันจะมีไกลปืนอยู่อะปืนพ่นไฟอะพี่รอกดอะแล้วเอารถรถไปยิงพ่นไฟใส่มัน
ใช้ไงวะ
แค่กดตรงไกลอะมันจะพ่นไฟเว้ย
โอเคโอเคโอเคกูกูเคได้ทำไมจะไป
เดี๋ยวเรา
มาอยู่ไหน
ล่าไอ้เหี้ยนั่นเหรอ
อยู่ไหนไป
เราเราเราเทสระบบดิ
ไปที่อยู่ไหนไปที่อยู่ไหนอยู่ไหน
เอาหยุดก่อนหยุดก่อนไอ้คนเขียนมึงหยุดก่อน
เฮ้ย เฮ้ยกูขอกูขอเพลง Free Bird ดิเหี้ย
เอาดิ
เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง
ไอ้เหี้ย
โอ้
ปืนไฟแม่งเหมือน
ไปบนไฟบนไฟ
ปืนไฟแม่งเหมือนเยี่ยวอ่ะไอ้สัส
บนไฟ
Free Bird เย้
เฮ้ย
ปืน
นี่มันสุดยอดเทคโนโลยี
ไอ้เหี้ยปืนไฟแม่งโค้งเหมือนเยี่ยวอ่ะ
เอาวะเอาไอ้เหี้ยคุยใจใจกูขึ้นว่ะใจกูขึ้นว่ะ
ไปหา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 
ช่วยหน่อยดิ
มันล่าตัวตลกอยู่อ่ะ เอ้ายังไงอ่ะ
ต้องมีคนขึ้นรถต้องมีคนขึ้นรถ
กูไม่มีกูไม่ขึ้นให้ กูไม่ขึ้นให้กดอ่ะไอ้เหี้ย
ตามใต้ซอง โดนโจมตีไอ้เหี้ยแผนการล้มเหลวไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยรันมาตอนไหนวะ
กูพยายามจะเล็งปืนน่ะขึ้นรถแหละแล้วก็โดนมันซัด
เมื่อกี้
เอาเอาปืนพ่นไฟลงก่อนไหมมึงอย่าไปจับตรงปลายนะมึงจับตรงตูดนะ
เออ
เอ่อระเบิดมาแล้วไอ้เหี้ยพี่อาร์ตระเบิดมาแล้ว <laughs> ระเบิดมาแล้ว
ตูดนะ
ไม่รู้ตัวพี่อาร์ตไม่รู้ตัว
เฮ้ยมันรู้มันรู้อากิมันรอให้อยู่
พี่อาร์ตอะไม่รู้ เออนี่รู้ตัวแล้ว
ไอหาเนี่ยรำคาญ
มึง มึงความ awareness เป็นศูนย์เลยเอาจับไปใส่จับไปใส่
เราเดินมางั้นนะ
มันจะยกออกจากไอ้นั่นทำไมวะ
แค่นี้แหละเอารถไปขนของไอ้เหี้ย
ก็มันจะเอาลงไง
โอ้ยเหี้ย
อืม เอาเข้าเลยไหม
คนเหี้ยความ เอาเข้าอะไรมึงต้องเอารถไปขนของก่อนของไม่พอไอ้เหี้ย
อ๋อโอเคโอเค
มึงจะถือมือเปล่าไอ้สัตว์
เฮ้ย
dynamic
ไอ้อากิสอนมึงไอ้เหี้ย
ดาคู่คู่ dynamic ไว้สัส
คนเหี้ยอะไรความ awareness เป็นศูนย์ไอ้เหี้ย
คู่ dynamic ไอ้เหี้ย
เข้ามาแม่ง
เออลองลองลองละไปอ่ะกู
โอ้
ไอ้เหี้ยหนังชีวิต ไอ้สหนังชีวิต
ตัวตลกมาบอก ช่างแม่งของอะไร fuck your item แล้วก็มันก็ไปไอ้เหี้ยพอหรือเปล่าล่ะไม่น่าพอกูว่า
เอ่
เท่าไหร่อ่ะเก้าพอพอพอ
อของอยู่ในห้องที่บอสมันเกิดอะได้อยู่ มันมีอันนึงอะ
น่าจะพออยู่น่าจะพออยู่ถ้าไม่โดนทำลายไปมากกว่านี้
ของใหญ่ อยู่ตรงนี้
ในระหว่างที่อากิกำลัง active อยู่นั่นเองนะหลบก่อนเฮ้ยมันจะระเบิดเรื่อยๆไว้กล่องนี้แหละ
เนี่ย สัตว์ประหลาด อ่า
ระเบิดเรื่อยๆจน ค่า
จนราคามันหมดอ่ะเออ
จนเอ่อจนราคามันหมดมันก็แตก
เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้นี่ไงเฮ้ยสวย
เฮ้ย
มันระเบิด
ตายตายเหี้ย
ไอ้ที่สมหน้าไอ้ส้นตีน
ออกมันระเบิดแล้วเหี้ยมันเดินติดอีเหี้ย
ตีนไอ้สัตว์โอ้โหได้หกพัน
ไอ้
เออ
เองไอ้สัตว์เอ้ยของให้
โอ้เฮีย
เฮ้ยเหี้ยสวยอ่ะเฮ้ยโชคก็ยังดีว่ะ
มันของเลย
แม่งเสียดาย
เอารถไปเอารถไป
สักพักพี่อาร์ตทำแตก
เงินเลย เออพี่เดี๋ยวพี่รถอ่ะเดี๋ยวพี่วาง
ไอ้เหี้ย
มึงเอารถไปใส่อะเดี๋ยวกูดูดูลาด
แกนด้วยอ่ะ
ไม่ได้ไม่มีอากิคุมอยู่เหี้ย
ราว ไปเลย
เฮ้ยได้ได้
เฮียมัน
อะไรอะไรอะไรดูมันเข็นดูมันเข็นดิเหี้ย
ระวังออฟตกระวังออฟตกไอ้เหี้ย
ดูมันเข็นได้แบบ
เอ้าไอ้เหี้ย
นี่ดูมันเข็น
โอ้ย
<laughs> กูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้ยที่ส่งแม่ง
ไอ้เหี้ยอะไรกันวะเนี่ย
เหี้ย หมดก็วางเอา
เอ้ยเหี้ยฮะเรื่องโคตรเหี้ย
Friendly Reminder นี่กระสุนทั้งสองแล้วเว้ย
เหี้ย มิสเตอร์คอนเทนต์เลยเหี้ย
ท่านจักรพรรดิท่านจักรพรรดิ
ไอ้เหี้ยจักรพรรดิ
มึงมาช่วยยกดิเออช่วยยกตูดขึ้นกัน
เออ
เฮ้ยฝั่งกูไม่มีคนช่วยเลยฝั่งกูไม่มีคนช่วยช่วยหน่อยเออ
โจ วาง
เออ
อ่ะแล้วก็มึงก็ต้องลากทำงี้ก็ได้ไม่ลากไม่มันตกแค่นั้นแหละ
เออ
มึงต้องลากไปเพราะว่ากูมีปืนกูต้องคอยยิง
นะ ไอ้เหี้ยทุกมันหมุน
กิ่งเลยไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่งอย่างเบาเว้ย
ไม่ได้แล้วแหละไอ้เหี้ยมึงเอาไปแค่นี้เอาไปให้ไม่ได้ไอ้เหี้ยค่อยๆ
มาแล้ว
อ่ะ
เขียนไป
มา
อ่ะกูยังเหรออ่ะไปไปไป ดูลาดเราเนี่ย
เนี่ย
เออ
โอ้
เออ
อีกนิดเดียว
เออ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 
เฮ้ ย
ติดโอ้เอออันนี้
อ่ะตั้งขึ้นละไอ้หัดอ่ะเฮ้ยเยี่ยม
ลากไปเลยไหม เฮ้ยใจ
ลากไปเลยไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย
ไม่เว้ยพวกมึง
เอ้ยเฮ้ยอย่ายกอย่ายก
ติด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 
ปัญหาคือพวกมึงลากมาพวกมึงจะเอาขึ้นบันไดยังไง
เออ
เอาเดี๋ยว
ไถแม่งเลย
ว่ะ
เนี่ยยกได้ยกได้
เฮีย
กูสติงเยอะเดี๋ยวตอนนี้หามุมขึ้นบันไดก่อนดิเหี้ย
เฮ้ย
ลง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 
ไปเลยไปไปไปเลยไปไปไปเข้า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 
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เงิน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 เข้าเข้าเข้าเออ
ใครแม่งซุปเปอร์ไซย่าไอ้เหี้ย ไปรีบกลับรีบกลับรีบกลับ
เออ
เออเออจบจบจบ
เฮ้ย เฮ้ยระวังมันสปอนหน้ามันรอบนั้นด้วยรีบไป
มา
รถรถมาแล้ว
เยี่ยมมา
กิมิไรมากาคิวโนคิวนาเกเรนาช
เฮชี
เอ่อคุณมอนนี่คุณโปเรื่องม้าม้าตัวนี้มีสิทธิ์ที่จะชนะไหมครับ
มาช่วยกัน
มันเป็นเพลงยาต้าไอ้เหี้ยมัน
เอางี้งี้มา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 
มันจะชนะเหี้ยอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูก็เอ้ยดึงกูไปดีใครก็ได้ดึงกูไปไอรอนลากกูไปดิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้โหมึง
เอา
เอาเอากูไปกูไปเอากูไป
เอา
มึง
ไอ้ไม่
กูไปฮิว
กดเอามึงหลอกดูดเลือดฟรีไม่ไหนไอ้เหี้ยมึงไปเอาที่ทีมก่อน
ไม่
ตัวคิวตัวคิว
คิว
เออ โง่
ไอ้เหี้ยกูดึงแม่งตั้งนานอ่ะเจออะไรมาบอกเลยไอ้เหี้ย
คือมึงว่ามันจะรอดไหม
อ่าเดี๋ยวดูดิมีอะไร
ไอ้เหี้ยแต่มันก็โดดขึ้นเองได้นี่หว่ามันหลอกดูดเลือดไอ้เหี้ย
คุณบอก หน่วย
เออ เลือดกูยิ่งคือเลือดมึงเต็มไอ้เหี้ยเลือดกูยิ่งน้อยๆไอ้สัตว์
เลือดกูมีแค่เจ็ดสิบ
ทำไมแล้ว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 ทำ
มันพี่อะไร
เจออะไรไหม
ไม่เจอ
นี่อะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูเอาม้ามาใส่แล้วนะ
เลือดเยอะนักใช่ไหม
โดนมา
ไอ้เหี้ยลองหยุดดิหยุดดิไอ้มันนี่
จริงเหรอ เออ
เท่าไหร่อ่ะ
ก็
เกม
ห้าหน่วย
เกมนี้มันมี fall damage ด้วยเหรอวะ
ไอ้ล้นไอ้เหี้ยล้น
มันมันปรับใหม่มี fall damage แล้ว
มึงต้องโหลดใส่รถด้วย ไปรอบสี่เลยปะ
วางก่อนวางก่อน
โอเค
วางก่อน
ผ่านเลย
ค่อยค่อยเอาใส่ค่อยเอาใส่ทีเดียวไม่งั้นเดี๋ยวมันขนลำบาก
ผ่านเลย อ่า อ่า วางวางไว้ก่อนวาง
วางก่อนวางก่อน
กูลูกแก้วใส่ก่อนอ้าว
ขอ
เออระวังระวังกันหน่อยดูวะ
แหม ไม่ติดหวยลูกปุ๊บ
เขาก็เห็นอยู่ว่ากูยกอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยโอ้
กูจะขนเซิร์ฟเวอร์ไอ้เหี้ยไปเปิดไม้กูจะขนเซิร์ฟเวอร์ไปเปิดจุดเซิร์ฟจูปิคาร์ฟไอ้เหี้ย
ไม่แล้วเราแล้วเราจะขนไปที่เดียวจบเลยเหรอ
มั้งเนี่ยก็อยากกูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะทำเงินจะเอ็กแตกยังไง เซิร์ฟเวอร์แม่งยากเพราะแม่งยาวขนนี่ยกยกเชอร์มันแม่งนี่แม่ง แบตอ่อนแล้ว
ไป
เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยหมื่นสองได้เยอะได้เยอะ
มือสอง
ไอเจ็ดแม่งเหลือไอห้า
ไม่คือ
แม่งเหลือ ไอ ห้าไอ้มึงเหลือ ไอ สามแล้วไอสัตว์ไปไป
ไปนะไป
เอา
เออ
วนข้างบนข้างบน
มันลงมา เอามันลงมาเอามันลงขโมย
ปล่อยปล่อย
มึงมึงปล่อยไอ้เหี้ยเออ
ปล่อย
ปุ๊บปล่อย
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเวอร์แม่งเหลือ Xeon แล้วไอ้สัตว์โอ้ยมันโอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน Core Duo แล้วตอนเนี้ย โอ้ยมัน เอ เอ็ม ดี Effect แล้วอะตอนเนี้ย
เออเดี๋ยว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 เออ
กูศึกษาไอ้เหี้ยมึงจะยัดทุกอย่างไว้ที่เดียวหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ย ทุกคน
อะไร
เห็นเหมือนเห็นคนหาโดนวูบหายว่ะ
โอ้ยมึงก็ดูดิเหี้ยก็ถึงบอกจะยัดทุกอย่างที่เดียวแต่เอ้ย ไงเลยเหี้ย
เห็นคนวูบหายว่ะไอ้เหี้ย โอ้ยเซิร์ฟเวอร์
ไอ้ยอด
ซี พี ยู มันเหลือ Xeon แล้วไอ้มันมันเหลือ Pentium แล้วไอ้เหี้ยราคา
ไอ้สี่พันนี่กูไม่ทิ้งเหรอไอ้เหี้ยสี่พัน ไปไปไปเอาเอานี่ใส่เดี๋ยวกูเอารถใส่
ฟังพอดี
โอ้ยแม่งไง
ไปไปเอาเอา
แค่ลูกแก้ววิญญาณ
แล้วอาร์ตใช่ไหม
เออร้อยอาร์ตก่อนไอ้เหี้ยจะเอาแม่งก่อนนี้ไง
หมายเอามาคือ
เออรอรอหยิบมันรอหยิบมัน
ไหนวะ
เหี้ยหยิบไม่ถือไปดักรอมันหลายๆจุดดิ
มึงเลิก มึงเลิกหนีกูดิเหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยโจ๊กเก่งจังวะเอ้ยเหี้ย
เออ ไอ้เหี้ย
เหี้ยตัวจริงอะจ้างจริงไม่โจ๊กเก่งขนาดนี้มั้ง
ไป
ตลกไอ้อาตายฟรีไอ้เหี้ยเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ไม่เอาไป ไอ้เหี้ยด่าตกตาย ไอ้เหี้ยเจ็บเจ็บกว่ามันตายคือเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ใช้ไอ้เหี้ย
เอาละทุกคน
ไม่หลุมไม่ยาวไอ้สัตว์แล้วกูไม่เห็นปืนหายใช่ไหมเนี่ย โอ๊ย
อ่าเดี๋ยวมันตกเดี๋ยวมันตกไอ้เหี้ย
ก็ยกไปเลย
ยกไปนะ
ยกไปไหนอะ
ไปทางออกอ่ะหรือจะใส่รถอ่ะรถแม่งไม่พอนะเว้ย
อ่า ฮะ
อะไรไม่พอ มีจับอย่างนี้เนี่ย
เขาไม่
เนี่ยมันมีพอที่นึงเนี่ยเห็นยังไง
เอานะเอายกยกสูงนะ
มามามา
เอา กูไม่เห็นไอ้สัตว์นี่
อ๋อนั่นแหละอีหนูอ๋อนั่นแหละยอดเยี่ยมอ่ะอีหนูเออจะเสร็จแล้ว
สม สมเป็นพี่อาร์ตจริง
เอาที่ที่ไหนยกเองไม่เหี้ยไม่เห็นนี่เหี้ย
อย่าไปยิบ ใส่รถไปได้รถไปเต็มเอารถไปนู่นก่อน พี่ยาทำเหี้ยแตกแล้ว
ๆเออ
แต่กัน แม่งแม่งคือนี่เว้ยไม่ยืนตรงเนี้ยแล้วกูไม่เห็นเจกันบังหน้าพอดีกูจะเห็นไหมล่ะ
โอ้ พวกมึง ไอ้เชี่ยบันไดโจโจ้ไอ้สัส
อะไร <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เอาไหม
โอ้ zero มึง zero gravity มึงโยนลงไปเลย
เออ
เออ zero gravity โยน
เอานะ เอานะ เดี๋ยวเก็บไปฝากที่บ้าน
เออ
เดี๋ยวไปขึ้นเตียง
อยู่กับใครเอานี่มึงชอบเล็บไทยอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วห้องน้ำอยู่ใต้เอกป่ะ
เฮ้ย ชนซะล้มเลย
อ้าว
อ้าว
Skibidi ดีเนมดม yes yes Skibidi ดมลมดี
เหี้ย
ดี Skibidi ดีนม
โอ้
yes
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยกยกสูงดิยกสูงกว่าดิ ปล่อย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 
พวกมึง
ปล่อยโอ้ย คิดกี่ไม่ดีดีดีคิดกี่ไม่ดีดีกูรู้สึก
สกู Skibidi Toilet แป๊บเดียวพวกมึงเป็นกันขนาดนี้เหรอ <laughs> กูว่าแล้วไอ้เหี้ย ทุกคน
อะไร อะไร
อาอากิตาย
ตายคู่ อะไรอีกอะ
ไม่รู้
ทำไมอากิตาย
เอออากิตาย
แสดงว่าไอตอนที่มันหลุดตกลงไปนี่ก็คือไปเลยใช่ไหม
เออ
เอาไงดีทีนี้
มันขึ้นอยู่กับว่าจุด extract ต่อไปอ่ะมันจะต้องมี requirement กี่บาทแล้วเราก็จะสามารถยกกันได้ไหม
อ่ะ
หมื่นสามไอ้เหี้ยมันกูว่าลงไปแม่งเหลือแค่ห้าพันอ่ะเหลือแค่สามพันอ่ะ
ครับ
อืมอืมลดไปแล้วพันหนึ่ง ลดไปแล้วพันห้า อืมหนึ่งสองสาม
เออ
Skibidi bomb bomb ลอม yes yes Skibidi bomb ลอมดีดี
เออ
แล้วไอ้เหี้ยอาร์ตไปไหน อ๋อเรียบร้อยอ๋อเรียบร้อยไอ้เหี้ย
เอ้า เอ้า เอ้าเหลือเอาอะไรอ่ะทำไมมันตกกันหมดเลยอ่ะ
มันเป็นอุบัติเหตุ
พวกมึงโยนเกมเหรอ
มันเป็นอุบัติเหตุทางขา
แล้วมึงดูไอ้เหี้ยนี่ดิ แม่ง Resident Evil อยู่ไอ้เหี้ย
บอกอะกู
มันจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไอ้เหี้ยมันเกิดไอ้เหี้ยอะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยพี่ชายพี่ชายนักเล่นเล่นคิวเลยโป
นี่นะครับสภาพคนไม่มุกออกจากรูปปั้น ไดโนเสาร์ไอ้เหี้ย ตอนเด็กชอบไดโนเสาร์โตมาเซ็กไดโนเสาร์ไอ้เหี้ยกูหามันตรงที่มันไม่เอาปืนออกจากหน้ามันเลยอะไรไอ้เหี้ยแม่งถือเหมือนมันเป็น Resident Evil ไอ้เหี้ย
ไม่ได้แยกเสียงวะ
เลย
แม่งเสียงแม่งเสียงสะท้อนนี่เหี้ย ทำกูนึกถึงสมัยทีมมาเตสเลยสัตว์
อ่าอะไรไงวะอยู่ตรงไหน
มันยังไม่รู้ตัวว่าเพื่อนมันตาย ถ้ามันรู้ตัวมันจะแพนิคแล้วเว้ย
อืม
เออ
เออ
อืม
ไปทางเดิมเฮียมาเฮียทางเดิม
มัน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  มันเหมือน ไม่เหมือนไม่เหมือน เอ็น พี ซี อ่ะตอนเนี้ยแม่งอืม
น้องกูอยู่ไหน
น้องกูอยู่ไหน
อ่า
ต้มยำกุ้งภาค
แม่งหลงทางไอ้เหี้ย
ต้มยำกุ้งภาคห้าเฮียน้องกูอยู่ไหน
นาง
เฮ้ยมันหานี่ไม่เจอนะ มันหาจุด attack ไม่เจอ
เออวะเฮีย
มันหลงทางเว้ยมันวิ่งกลับมาทางเดิมเหี้ยถ้ามันเป็นความหวังหมู่บ้านได้กูจะเลิกล้อเลิกล้อมันเรื่องมันตายคนแรกไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยตกใจ
เรียบร้อย
โอ้ยลีน่าจัง
ไอ้เหี้ย
ตายเพราะลีน่าจัง
ไอ้รอด
อะไร
หายไปเลย
กู กูอุตส่าห์พูดอะว่าถ้ามันรอดถ้ามันเป็นความหวังหมู่บ้านได้กูจะเลิกล้อแล้วแม่งตายคนแรกไอ้เหี้ย แล้วมันก็ตายเลย
กูว่าแล้วมันพักด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
แอนนาเบลแอนนาเบล
ไอ้โกงอ่ะโกงอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่พอใจกันมาฆ่ากัน ไอ้เหี้ย ไอ้วุฒิไอ้ก้อนเนาะ <laughs>
อ้า
ลาก่อน
ไอ้เหี้ยเอา
ไม่เป็นผลพิฆาต